สุดปะเนี่ยเองบอก
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับประพันธ์ซาวด์นะครับ วันนี้ผมพามารีวิวนะครับ อ่า Power Amp นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับของ JL Audio นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น พี วี ยี่สิบห้า นะครับ เหมาะกับงานขับเสียงเบสนะครับ ร้อยห้า ร้อยหก ขับได้นะครับ ข้างละอยู่ที่ สองถึงสาม ดอกนะครับ หน้าตาก็ประมาณประมาณนี้นะครับ ครับดูรอบๆ งานสวยๆครับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ประกัน สอง ปีนะครับ ตัวนี้มีประกันให้ด้วย สอง ปีนะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ที่ สอง โอห์มนะครับ แปดพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เป็นคลาส H นะครับ ท่านใดที่มองหาลำโพง power amp นะครับ ไปขับ ลำโพงแรงๆนะครับ ร้อยห้า ร้อยหก ก็นี่ครับ แนะนำเป็น พี วี ยี่สิบห้า นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับผมนะครับ สวยๆนะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะประมาณ สี่ ยู เนาะ อ่า ตัวนี้ความความสูงของ แอมก็ power amp นะอยู่ประมาณ สี่ ยู นะครับ ส่วนลึกนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้ว ครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่ แล้วก็น้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับสาย โหดๆนะครับ ใช้กันแบบอึดๆก็แนะนำนะครับ พี วี ยี่สิบห้า นะครับ ราคา สามหมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับ ประกัน สอง ปีนะท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หรือจะติดต่อทาง Facebook ประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับ ติดต่อทาง Facebook ประพันธ์ซาวสุรินทร์ได้เลยนะครับ อ่าพอดีผมมาส่งให้กับรถแห่นะครับ เนี่ย รถแห่ ทางศรีสะเกษนะครับ นะครับ จัดมาแล้วนะครับสองแท่น นะทั้งหมดสองแท่นแล้วก็ พี วี พันอีกแท่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมจะเพิ่มอีก พี วี พันห้าอีกแท่นหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ